ตับชะนีกับตับผู้ชายค่ะ
อ่าเป็นยังไงอ่ะเอาเป็นยังไงเป็นยังไงครับเป็นยังไง
ฮะ ก็ตับมามีสองสี
อ่า
มีรูบ้างมีเดือยบ้าง
อ่า
ใช่ไหมมองปุ๊บก็รู้เลยเป็นตับกระเทย
<laughs>
แล้วตับกระเทยนี่กินแล้วอร่อยกว่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
ปีเคยกิน
พี่ไม่เคยกินพี่เคยแต่คนโดนมากินตับปี
อ่า
อืม
ตับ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 
เขาเรียกตับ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 เนี่ยอืม
ตับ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 อย่างนี้เหรอ
ใช่
เลิศอ่ะ ตับตับกระเทยจะหวานอร่อย
ตับกระเทยจะหวานแล้วมัน
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็มันด้วย
<laughs>
ใครกินแล้วติดใจ ใครกินแล้วติดใจเอาไม่นั้นหนังเจนวายทำไมดังขนาดนี้
ใช่กินตับมันฉ่ำมากทุกวันเนี้ย
มันอร่อยไงกินแล้วติดใจ
ใช
ผู้หญิงดูยังชอบเลยชอบชอบน้องเจนวายดารา
่ ชอบไหมคะคุณพี่ผู้หญิงทุกคนชอบไหมคะ
ชอบเอาไม่นั้นหนังเจนวายผู้หญิงดูนะไม่ใช่กระเทยดู
เพราะว่ากระเทยไม่ดูไง
กระเทยไม่เคยดูกันหรอก
ใช่กระเทยไปทำจริง
แต่แต่ผู้หญิงอะดู
กระเทยไปทำนอกจอ
แล้วเขาก็เอาผู้ชายมาเล่นเป็นเป็นเจนเป็นกระเทยเป็นเกย์แต่จริงๆเป็นผู้ชายแท้
อืม เห็นไหมผู้หญิงบอกว่าฟินค่ะดูแล้วฟิน
ๆอ๋อฟินเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะมันเป็นอะไรที่แบบว่ายุคนี้มันยอมรับแล้วไง
เฮ้ยเขาเป็นเราแบบว่าเราเราเป็นสาววาย
จูบเป็นจูบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้สาววายเยอะนะปี
ฮะ
เดี๋ยวนี้สาววายเยอะ
สาววายเพราะแดกวายเยอะไง กลางคืนแดกวายแล้วก็ล่อนเล่พเนจร
เหมือนเราเล่นจิวเวลรี่ไหมคะ
ไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยกระเทยมันต้องไปล่อนแถวสนามหลวง
อืม
สนามหลวงบ้างตรงไอ้ต้นมะขามเยอะๆอะ
อืม
แต่ยุคนี้มันไปล่อนแถวไหนเดี๋ยวนี้มันมีบาร์โฮสไงลูก
อ่า
ผู้หญิงก็เลยเที่ยวโฮสกันเต็มเลยกระเทยก็เที่ยวโฮสอะไรก็โฮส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 
สวัสดีจ้าน้องพี่ Chuchai น้องแปะพี่เป้านะ เป้า
พี่เป้าคุ้นชื่อจัง
<laughs> เป้าไหนคะ
เป้าหญิงเป้าชายอ่ะ
เขาพูดเป้านี้แบบเสียวเลยอะ แม่ลูกเมามอย ตัวหนู ก็สาวแฟนหนูก็สาวแต่หนูสวยกว่าจบเออเลิศ
โอ้ล้นเนาะ
อันนี้เป็นมิติใหม่
คือเดี๋ยวนี้มันแปลกมากเลยนะปีเห็นอ่ะ
เป็นไฮบริดค่ะ
สาวกับสาวแล้วก็จับมือกัน
ใช่
แล้วคิสกันยุคปีรับไม่ได้เลยนะ
อืม
ต้องเป็นเกย์กับผู้ชายแท้ๆยุคปี
อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้งงมากเลยไอ้สาวกับสาวจับมือกันแล้วจูบกัน แล้วกูยังไม่รู้เลยใครเป็นผัวเป็นเมียก็บอกว่าอ๋อแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ
อืม
สับร่างได้อ่ะโอ้ลดน่ะ
แรงมาก
ยุคปีไม่มีนะ อีตัวเมียก็เป็นตัวเมียอีตัวผู้ก็เป็นตัวผู้
ต้องต้อง ต้อง original pure ยาวเลยใช่ไหม
เพียวเลยต้องชายแท้
เจียบจวบจนวันตาย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้กลายมาบอกว่าชายแท้ไม่เอา
อืม
ชอบเกย์ด้วยกันหลอกสาวด้วยยิ่งชอบเลยงงเลย
อืม อืม
เห็นไหมสามสี่สิบปีวิวัฒนาการทางเพศเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เนี่ยมีคนบอกว่าใช่ค่ะเดี๋ยวนี้สลับกันจนงงแล้วค่ะ
อืม
เลิศ เอามีคนถามว่าแป๊ะแบบไหน
เอาไปถามลูกแป๊ะลูกแป๊ะจะตอบเหรอ
<laughs>
แป๊ะก็บอกไปเลยสิ I everything jingle bell
Yeah
ใช่ไหม
ใช่
everything jingle bell แต่ปี no
อื
ดิฉันเป็นผู้หญิงแท้
ม หญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เพศไม่แท้
อืม
แต่ใจสวย
อืม
แล้วก็ใจเป็นผู้หญิง
<laughs> แต่เป็นผู้หญิง
แต่ว่าไม่ถึงกับหญิงแบบ สาวสองก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ
อืม
ปีก็เป็นประมาณนี้แหละไม่ชอบอะไรที่แบบสาวจนเขาเรียกอะไรนะแจ๋นแจ๋หรือกิ๊กกักกระตู้วู
อื
ไม่ไม่ได้เป็น
ม
character เพราะเราอาจจะเกี่ยวกับเราถูกเลี้ยงมาในยุคก่อนเนาะ ยุคยุคคุณชายอ่ะแต่ยุคนี้มันต้องแจ๋นแจ๋แล้วก็ดูแลฉลาดมันก็งานเยอะ
สมัยก่อน เก้งกวางสมัยก่อนกดดันนะรู้ว่า
กดดันมากแต่เวลาดันนี่ไม่ต้องกดลงไปแรงๆนะถึงจะชอบอ่ะ
กูปวดหัวมาก
ถ้าดันแล้วกดไม่แรงก็ไม่ชอบอีกนะ
ผัวเป็นทอมเมียเป็นสาวสอง
เออเห็นไหม
อ่า
งงอ่ะ
แต่ยังไม่เลิกกว่าที่ชายแท้เป็นแฟนกับสาวสองแต่สาวสองรับบทผัว
เอออันนั้นยิ่งแปลกเข้าไปอีก
<laughs> แล้วชายแท้รับบทเมีย
เออปวดหัวมาก
อันนี้เลิศ
อันนี้เลิศเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้จริง
อ่า มีคนชมว่าหน้าเด็กจังค่ะ ทำอะไรมาคะ
พี่ชัยพี่ชัยปีนี้เออบอกเลยนะ สามสิบหกแล้วแต่กลับกัน สามสิบหกแต่กลับหัวกลับหางกลับกัน ไม่อยากให้เรารู้สึกฟังแล้วแก่
อืม อืม
ห้ามเลย
เราก็เลย
เราต้องเป็นเราต้องเป็นตุ๊ดเด็ก
ทำตัวเด็ก
ตุ๊ดซี่ไดอารี่
ปี
อย่าเป็นตุ๊ดแก่
ถ้าพูดถึง
ตุ๊ดแก่
พูดถึง
ตุ๊ดแก่
พูดถึงตุ๊ดเด็กอะคลิปนั้นอะปีเหมือนมากเลยนะ
อันไหนอ่ะ
ที่กอดตุ๊กตาอยู่ดรีมเวิลด์อะไม่เอาไม่
อ๋อนั่นตัวปีเองอ่ะ
ฉันจะเอามาให้แมว
เดี๋ยวออกมาเห็นเลยอุ้ยตายแล้วทำไมฉันทำดัดจริตยิ่งกว่าอ้ำพัชราภา
<laughs>
แต่ไม่ได้ดัดจริตนั่นนี่คือตัวตนปี
กอดตุ๊กตาอย่างเงี้ยแล้วก็เดินอย่างเงี้ย
เอาก็เป็นก่อนไงแล้วภาพมันเลยเหมือนอ้อนแอน
ปะปาบิ๊กให้ไง
บ้าไม่มีเลยนั่นเดินเองแต่ภาพไม่ออกมาเป็นแบบนั้นไม่รู้
อืม
ดูตัวเองเลยเออทำไมทำไมกูเหมือนแบบ แหมมันจบจากจากสตรีวัดระฆังอ่ะ
อืมมาแต่เดอีก
อายุสิบหกแล้วกำลังเดินไปกับหนุ่มกรุงเทพคริสเตียน
เด็กมาแต่
เด็กมาแต่
อืม
แล้วมีหนุ่มกรุงเทพคริสเตียนกับเอแบกมาจีบ
อืมแล้วเลือกใครแล้วเลือกใคร
เอาสองสองเลยค่ะ
ว้า เขาให้เลือก
เป็นคนโลภเป็นคนโลภน้อยเป็นนิดหน่อย
เยอะดีกว่าน้อย
อ้าวอะไรที่มันเยอะย่อมดีกว่าน้อย
ใหญ่ดีกว่าเล็ก
มีเงินเยอะหรือมีเงินน้อยชอบแบบไหน
เยอะ
อ่าเห็นไหมมีเสื้อผ้าเยอะๆมีกระเป๋าแบรนด์เนมเยอะๆเอาแบบไหน
อืม
เยอะ
เอา
มีผัวเยอะกับมีผัวน้อยเอาแบบไหน
มีหัวเยอะ
อ่าเห็นไหมในโลกนี้มีใครชอบน้อยไม่มี
<laughs> แต่เราไม่มีเลยอ่ะปี
ใครลูกเหรออีตอแหล
อืม เอา โสดอ่ะ
น้ำตาน้ำน้ำน้ำตากามเทพ
อ้าวบิ๊กไปไหนคะมีคนถาม
บิ๊กเหรอเขาก็ล่อนไปเรื่อยๆเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง เขามีเมียทุกกิ่งอำเภออ่ะ
อืม อืม
ก็เป็น character เขาแต่อยู่แล้วก็มีความสุขจบ ไม่ไม่ต้องคิดว่าเป็นของเราของใคร
จีไปเรื่อยเนาะ
ใคร
ป๊าป๊า
อ๋อป้าป้าเขามีความสุขเขาเขาชีวิตเขาก็เป็นคนร่าเริง เขาก็จุ๊บคนนั้นทีกอดคนนี้ทีให้ทุกคนมีความสุขจบแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเราต้องมีนัดกันนะ
ใคร
กับป๊าป๊า
ทำอะไร YouTube อีกเหรอ
ใช่ไปถ่ายต่อ
สามปอล้อหมุนอีกใช่ไหม
เพราะว่า เอฟ ซี เรียกร้องกันฉ่ำมาก
จริงหรือเปล่า
ใช่
แล้วไอ้ปีนี่ตีลังกาอีกเนาะ
ใช่พี่ต้องตีลังกา
ฉันอายุเท่าไหร่แล้วจ้าเธอให้ฉันทำขนาดนั้นน่ะ
มีคนบอกว่าคุณชูใจทัศนคติดีมากชูชัยนะคะไม่ใช่ชูใจ
เอาชูใจก็ได้ ชื่อชูใจก็ได้
อืม คำพูดอบอุ่นเออจริงๆอ่ะลูกเห็นคนชมปีในคอมเมนต์เยอะมากเลยนะว่าแบบทำไมเสียงปีน่าฟังจังเสียงปีแบบดูอบอุ่น
เออแปลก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 บางคนบอกพี่เสียงเหมือนธรรมะชัยโย
โหฮิว
พี่ก็เลยบอกอ๋อเสียงเหมือนพระพระธรรมชูชัยโย
ทำไม
แล้วก็วัดธรรมกายเนาะแต่เราอยู่วัดธรรมเกตแทนค่ะ
หวาน
ไปพระธรรมชูชัยโยรู้ว่าเสียงเหมือนไหม มีคนบอกพี่เหมือนเหมือน ธรรมชัยโย ไม่รู้คนบอกพี่มี
มุกนี้ไม่กล้าเล่นเลย
แบบนี้
อ๋อ
เออเป็นคนมีเสียงเป็นเอกลักษณ์เนาะ
มีความแบบแผลบๆนิดนึง แล้วก็โทนต่ำโทนอบอุ่น
สีแหบสีแหบ
คำพูดคุณชัยเหมือนน้ำเย็นเขาบอกเสียงเพราะค่ะ
จริงเหรอเพราะเพราะงั้นเลยเหรอแต่พี่ว่าไม่นะมันแบบแบบกระดุกนิดนึงไหมแต่มีมีแต่คนชมตลอดว่า your voice so beautiful
อื
so nice แล้วก็ฟังแล้วเย็นแล้วก็อบอุ่น
ม งั้นพูดเยอะๆครับเพราะตอนนี้แดดเมืองไทยร้อนมากเผื่อ
ขนาดด่า ด่าแรงขนาดนั้นบางคนบอกอย่างนี้เรียกว่าด่าแล้วเหรอ
แล้วตอนด่าครับเป็นยังไง
คือเวลาด่าเราเนี่ยเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีไม่มีเหตุผลเนาะ
อืม
อย่างเงี้ยเราเห็นสาหร่ายน้ำคลำอ่ะอยู่ทางเดินเข้าด้านหน้า เห็นแล้วมันอุบาทตา
อืม
ขี้นงขี้นกเงี้ยปล่อยได้ไงอ่ะโรงแรม แล้วถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าเห็นคลิปแม่ดุพนักงานก็ดูไม่ดุนะดูใจดีเสียงนุ่มๆเย็น
เอาจริงๆมันนั้นมันตัดท่อนที่เหมือนดุแต่จริงเวลาเราพูดเราก็จะมีชม ส่วนที่ชมก็แผนกนี้ชมเอาแผนกนี้ไม่ดีเราก็แวะนิดนึง
ๆนะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ถ้าถ้าดูภาพรวมแล้วไม่ได้ดุเลยแต่ตอนตัดมาแล้วมันฟังตัวเราเองเลยตกใจเลยตายแล้วทำไมฉันด่าแล้วมาแล้วที่ด่านั่นด่าใครรู้ไหม ด่าน้องชายไม่ได้ด่าคนงาน
อืม
นั่นด่าน้องชายเพราะให้น้องชายไปดูแลหรือพูดกูนะดูซิมึงทำงานภาษาอะไรนั่นด่าน้องชายไม่ได้ด่าพนักงานนะมีด่าพนักงานคือมะพร้าว
อืม
ว่ามะพร้าวอ่ะทำไม ทำไมอ่ะปล่อยให้มันร่วงเป็นพันพันลูกเรามีมีที่ตั้งสามสิบไร่มะพร้าวคิดดูจะกี่ต้นนะ
อืม
แล้วปล่อยให้มัน ล้มหายตายจากไปอย่างนี้เหรอเอาไปบริจาคยังดีกว่าอีกถูกไหม
อืม
ปีก็ต้องโกรธนิดนึงว่าเอาแล้วมะพร้าวหายไปไหน
ใครเอามะพร้าวฉันไปทิ้ง
เออเราก็ต้องอยากรู้อ่ะ
ใช่
หรือว่ามึงเอาไปขายกันแล้วเงินเข้ากระเป๋าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
วาย
เพราะปีนานๆเข้าไปทีนึงไง
มะพร้าวเป็นยังไงบ้างครับปี
วันนั้นเลยด่าน้องชายแรงมากไม่ได้ไม่ด่านะด่าน้องชายแล้วเอาคนนั้นมาซักฟอกนิดนึง
ซักฟอก
ผงซักฟอกค่ะ
<laughs>
บางครั้งเราก็ต้องซักความสกปรกให้มันสะอาด เขาเรียกว่าดีท็อกใจแล้วก็ต้องดีท็อกกาย
ฮะ อุ้ยพนักงานก็คือ
แล้วก็ดีท็อกด็อกดีท็อกภายนอก ให้ดูดีเข้าใจไหม
อืม พนักงานโรงแรมนะ
แต่จริงๆอะปีเป็นคนใจดีมาก
พนักงานโรงแรมนะเวลา
ด่าเสร็จรู้สึก guilty
เห็นรถตู้มาจอดหน้าโรงแรมปุ๊บเนี่ยโอ้โหวิ่งกระจายเหมือนนกรังแตกเลยอ่ะ
อ๋อไม่หรอกเขาก็เกรงใจเราเนาะเราเป็น เราเป็นเราเป็นเราเป็นประธานบริษัทแต่ไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นประธานเลยนะเพราะรู้สึกว่า
เขาหลีกทางให้
มันเหมือนกับเรา อาหารการเหมือนกับเรา เย่อหยิ่งหรือหรือหรือแบบอวดตนอะไรเงี้ยพี่ไม่ชอบ
ปีก็เป็นปีนี้แหละ
พี่เป็นปีเนี่ยก็เรียกปี แล้วก็เรียกคุณ Chuchai พอแล้วไม่ต้องมาเรียกท่านประธานครับอย่างโน้นอย่างนี้แต่บางคนบางคนที่อื่นอ่ะเพิ่งสามสิบกว่าบอกมึงต้องเรียกกูว่าท่านประธานปีไม่ใช่แบบนั้น
อืม <chuckles> อืม
มันไม่จำเป็นหรอกคนเราอ่ะอย่าไปถือยศถืออย่างเยอะ ขอให้เขาทำงานดีกับเราเป็นครอบครัวเราเราก็พอใจแล้ว
อืม
ก็ ก็เรียกอะไรดูแลแบบครอบครัวดีกว่าเนาะอย่าไปถือยศถือศักดิ์ถือโน่นถือนี่
อืม
แล้วเขาเขาไม่ละเขาอยู่กับเราไม่ได้ก็จะอยู่ที่ไหนละเพราะเราทำดีที่สุดแล้ว
แล้วคนที่เขาถือแล้วแบกแล้วมันหนักนี่ปีจะทำไงดี
ใช่นะ
คนที่เขาถือยศถือศักดิ์หนักๆเนี่ย
เองก็นึกถึงกิ้งก่าได้ทองแล้วกันว่ามันหนักไหมอ่ะ
เอามันเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
มันเชิดซะขนาดนั้นน่ะ ใช่ไหม
ก็คือลดตัวไม่ได้เลย
คนแบบนั้นจำไว้เลยนะพระเจ้าตรัสเอาไว้ว่ายิ่งเรายกตัวเองสูงเท่าไหร่จะยิ่งจะยิ่งจะมีคนมากดเราลงไป
อืม
แต่ถ้าเราถ่อมน้อมอ่อนตนกดเราตัวเองให้โค้งคำนับ